คือโจ๊กเนี่ยถูกกระทำโจ๊กจะไปทำอะไรไม่ได้หรอกเข้าใจไหมฮะ นะคือในกรณีที่สมมุติว่า กิจรัฐ ก็ออกคำสั่งให้สุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อน นะแล้วนายกเสนอโปรดเกล้าเลย สุรเชษฐ์ถูกออกจากราชการ นะ กิจรัฐเขามีช่องทางนะ เดิมจะต้องฟ้องศาลปกครองแต่พรบตำรวจใหม่เนี่ยให้อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจ ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้สุรเชษฐ์ยังไม่ถูกสั่ง ยังไม่ถูกเสนอโปรดเกล้าให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะนายกยังไม่เสนอนะ สุรเชษฐ์ก็ต้อง นะร้องต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็ร้องไปแล้ว ใช่ไหมเขาร้องไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมที่ต้องพิจารณาตามกรอบระยะเวลาดังที่คุณพัชระเสนอใช่ไหม แล้วสมมติไม่มีรายกฤษฎีกานะ สมมตินะ ก็ต้องรอให้คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเขา นะมีความเห็นมีคำสั่งมาว่าที่สุรเชษฐ์ร้องไปฟังขึ้นไหม ถ้าฟังขึ้นใช่ไหม คือจบฟังขึ้น นะคือจบ หมายความว่า กิจรัฐก็ต้องมาออกคำสั่งให้เขากลับราชการเพราะว่าถูกเสนอโปรดเกล้าไปแล้วถูกไหมให้พ้นไปแล้ว แต่ถ้า คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็เห็นว่ากิจรัฐออกคำสั่งโดยชอบแล้วนะ สุรเชษฐ์ไม่เห็นด้วยเนี่ย สุรเชษฐ์ก็สามารถไปฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดได้ภายใน90วัน ใช่ไหมคำสั่งศาลปกครองสูงสุดก็เป็นถึงที่สุดแต่กรณีของสุรเชษฐ์เนี่ยเผอิญนายกไม่ได้เสนอโปรดเกล้า นายกไปเสนอคณะกรรมการกฤษฎีกา กฤษฎีกาก็มีความเห็นอย่างเงี้ย ว่า ถ้าจะให้ออกไว้ก่อนเนี่ยต้องมีความเห็นจากคณะกรรมการสอบสวน เสนอ นะครับ ทีนี้คุณเศรษฐา มาถึงมือคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาจะทำยังไง คุณเศรษฐาเป็นนักธุรกิจ นะจัดสรรบ้านขาย คุณเศรษฐาไม่เคยรู้เรื่องกฎหมายตำรวจ กฎหมายของข้าราชการกระทรวงทบวงกรมอื่นก็ไม่รู้ ใช่ไหมรัฐธรรมนูญคุณเศรษฐาก็ไม่รู้ ใช่ไหมกรณีคุณวิชิตคุณเศรษฐาก็ยังพลาด ใช่ไหมฮะ คุณเศรษฐาก็ไม่กล้าตัดสินใจเมื่อกฤษฎีกามาแล้วเนี่ย คุณเศรษฐาก็ไม่ยอมไม่กล้าตัดสินใจ ถ้าเป็นผมนะ ผมชัดเจนเนี่ย ผมสั่งในฐานะผู้บัญชาสั่งผบ.ตร.ยกเลิกคำสั่ง จบ เข้าใจไหม
ถ้าเป็นท่านเสรีเป็น
ทีนี้คุณ
ถ้าท่านเสรีเป็นนายกจะสั่งให้รักษาการผบตรยกเลิกคำสั่ง
เออ เออ ใช่ ผมสั่ง นะให้ยกเลิกคำสั่ง นี่นายกไม่กล้าก็เลยนำเข้ากตล.ถูกไหมฮะ แล้วที่ผมติดตามฟังดูก็พอเข้ากตล.ปุ๊บกตล.นะ ทุกคนก็ยังมึนๆก็เลยอ้าวจะตัดสินวันนั้นเลยก็ไม่ได้เพราะเข้าวันนั้นเนี่ย แล้วจะตัดสินเลยก็ไม่กล้าเพราะถ้าตัดสิน ผิดถูกดำเนินคดีนะ สมมุติว่าตัดสินบอกอ้าวเห็นด้วยกับกฤษฎีกาต้องให้กรรมการสอบสวนนะ อ้าวคำสั่งไม่ชอบให้กิจรัฐยกเลิกคำสั่ง กิจรัฐโดนเล่นงานคนเดียว แต่ถ้ากตล.ไปบอกว่าคำสั่งชอบแล้วเนี่ยไอ้คนที่ชอบเนี่ยถูกสุรเชษฐ์ดำเนินคดีหมด เพราะฉะนั้นกตล.เอาตัวรอดอีก ส่งไปให้อนุ ใช่ไหมตอนนี้อนุก็ต้องไปนั่งพิจารณากันอีกนะแล้วจะพิจารณายังไงก็ไม่รู้นะ สมมุติผมสมมุติว่า ถ้าวันนั้น นะกตล.บอกคำสั่งกิจรัฐนะผิดใช่ไหม คณะกรรมการพิทักษ์ กิจรัฐต้องยกเลิกคำสั่ง นะ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมต้องหยุดการพิจารณาทันทีเลย ไม่ต้องพิจารณา ถือว่าจบนะครับเหมือนอย่าง เอ้าสวเขาร้องคุณพิชิต กับคุณเศรษฐา ถูกไหมฮะกระทำผิดรัฐธรรมนูญ คุณพิชิตถอนปุ๊บ เห็นไหม ศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่รับคำร้องกรณีคุณพิชิตเลย เพราะคุณพิชิต หลุดถอนไปจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้ว ในกรณีของคุณสุรเชษฐ์ก็เหมือนกันถ้าหากนายกตัดสินใจสั่งให้กิรัตยกเลิกคำสั่งกตล.สั่งให้กิรัตยกเลิกคำสั่ง หรือ อนุกตล.เสนอกตล.นะครับว่ากิรัตเอาคำสั่งไม่ชอบ ให้ยกเลิกคำสั่ง สั่งให้กิรัตยกเลิกคำสั่งคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ต้องหยุด สอบสวนเลยเพราะคำสั่งถูกยกเลิกไปแล้ว
อืม แต่มันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดเลยตอนนี้คือถ้ามันเป็นแบบนั้นก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็คนคิดไม่เคยเป็นนี่ คิดไม่เคยเป็น
อ่ะทีนี้
นะผมจะยกตัวอย่างให้ผมจะยกตัวอย่างให้
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ที่ผมเห็นไอ้พวกนี้มันเป็นเด็กๆรุ่นน้องผม ผมถึงไม่ฟ้องเข้าใจไหม ผมถึงไม่ฟ้องอ้าว มันมีอดีตนายเวรผมนะ มันไปร้องผมต่อกกต.ว่าผมขาดคุณสมบัติ นะ กกต.ก็สอบสวน นะแล้วก็ มีคำสั่งว่า ผมไม่ขาดคุณสมบัติ ถูกไหมฮะไอ้ในเวรมันแค้นผมเพราะผมเคยให้มันออกจากราชการ นะครับไล่ออกปลดออกจากราชการ เมื่อปี51นู่น นะมันเลยแค้นมันเลยมาร้องผมว่าขาดคุณสมบัติ กกต.บอกผมไม่ขาด ผมก็เลยฟ้องไอ้นายเวรผม กับเมียด้วยเพราะไปด้วยกันไปร้องผม ใช่ไหมที่ศาลแขวงดอนเมือง ศาลจำคุก6 เดือน ไม่รอการลงโทษ ตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์ นะถูกจำคุกนะ คุณพิศระ นะ ผมส่งเรื่องให้ตล.ดำเนินวินัย ไอ้ในเวรผมนี่ นะงานมันก็ผ่านผู้ช่วยผ่านกิจรัฐตอนไปลองเนี่ยแหละ นะครับ กิจรัฐเสนอ สั่งว่าไงรู้ไหม ให้ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง นะไม่พิจารณาทัน คุณพัชระคิดดู ไอ้นี่ถูกศาลจำคุกแล้วนะสุรเชษฐ์เป็นยังแค่ถูกสอบสวน ยังไม่รู้ว่าผิดหรือถูกเลย ไอ้นี่ถูกศาลจำคุกแล้ว กิจรัฐมันยังเสนอให้ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงใหม่เลย ผมก็โทรไปเฮ้ยมึงจะสืบสวนข้อเท็จจริงได้ยังไงศาลก็พิพากษาอย่างนี้แล้ว ดูที่มันมีความเห็นอย่างนี้ แล้วถ้ากลับมาเทียบกับคดีสุรเชษฐ์ คดีไอ้ในเวรผมเนี่ย นะศาลจำคุกไปแล้ว มันชัดมันจะมาตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงอีกทำไม ถูกไหมแต่คดีสุรเชษฐ์เนี่ยมันยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเอง ใช่ไหม ตอนนั้นยังไม่ได้ ออกหมายจับด้วยแล้วถึงแม้จะออกตอนหมายจับไปแล้วก็อยู่ระหว่างสอบสวนทำไมไปให้เขาออกจากราชการไว้ก่อนล่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีพรบตำรวจแห่งชาติ65เปล่าท่านเสรี
มีสิทำไมจะไม่มีเรา
มีแล้วใช่ไหมตอนนั้น
มีแล้วถึงจะไม่มีนะกฎกตลมันก็อันเดียวกันเลยเหมือนกัน
อ่าอ่า
เข้าใจไหม นะ
ศาลตัดสินแล้วชัดเจนแล้ว
กรณีที่ศาล ใช่
ก็คือต้องมาตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงอีก แต่นี่ของท่านโจ๊กนี่ท่านโจ๊กแค่แจ้งความออกหมายจับ
อะไรล่ะ ไม่มีสืบสวนไม่มีสืบสวนเลยสอบสวนเลย
อืม
เห็นไหม
ตอนนั้นกรรมการกองวินัยอะไรเสนอมาเปล่าเสนอแบบนั้นเปล่าท่านเลยไม่ได้ตัดสินใจแบบแนวเดียวกัน
เอาก่อนคุณจะตัดสินใจคุณไม่อ่านเหรอ นะไอ้ผมจะบอกให้ไอ้ที่กิรัตเซ็นมานะ ตัวพิมพ์ทั้งนั้นเลยไม่ใช่ลายมือกิรัตเลย นะ ตัวพิมพ์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมเวลาเด็กหน้าห้องเสนอให้ผู้บัญชาสั่งนะพิมพ์เสนอกิรัตก็เซ็น นะฮะไม่ใช่กิรัตอ่านเรื่องและกิรัตมาเขียนสั่งการเองที่ไหนล่ะ